ถือถือเลยได้พี่เลย
เอาน้อยอ่ะ
ทำคลิปสั้นๆเอาอย่าง
เอาเลย
นี่นะครับสุกี้หมอผีฮะ อ่าหม้อที่เราต้มสุกี้เนี่ยต้องมีการปลุกเสก แล้วเราเอาผี ตายโหงผีตายหามารวมในหม้อแล้วก็มาคนเนี่ย มาคนใช่ไหมเอาเนี่ยนี่นี่คือหม้อหม้อที่ผมจับผีใส่นะเฮียนัท วันนี้มีเฮียนัทมาร่วมกินกับเราด้วย นะเนื่องจากว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เจดายึดตังค์ไม่มีอะไรกินเลยมา
มาหากินตามบ้านเขา
นี่ นี่ เรานี่นะเราใส่หมูสามชั้นครับ ใส่เห็ดหูหนู นี่แล้วก็ใส่ไชเท้าด้วยหัวไชเท้านี่นี่แบบนี้
เรือเท้าเป็นหลัก
ไชเท้าเนี่ยไชเท้า ไชเท้าอร่อยมากเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะใส่ไชเท้าแล้วก็ข้าวคั่วกันนะฮะคั่วกันแต่บอกกันว่าสุกี้ถ้าให้อร่อยอ่ะให้ใส่ปาก แต่ต้องปลุกเสกด้วยคาถาไล่ผีด้วย ต้องไล่ผีด้วยนะครับถ้าไม่ไล่ผีไม่อร่อยนะ ตอนนี้เราอยากจะไล่ให้อามันอิ่มนะเพราะว่ามันกินไป พยาธิมันบอกเอาอีกเอาอีกเอาอีก นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็กระหล่ำขาวอันนี้เขาเรียกลุยเหรอพี่
ลุย
ทำไมต้องเรียกลุย อ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
พี่
เป็นภาษาด้วยนะแล้วเป็นภาษาเขาด้วยเขาไม่รู้จักอะไรประกาศอ่ะ
เหรอ เหรอ
เขาไม่รู้จักอ่ะ
มีผัก
เขารู้จักแต่ลุย
ทำไมวะผมก็งงแต่บ้านผมเรียกเรียกผักกาดขาวมันตัวเดียวกันไหม
ไม่รู้
ไม่
มึง
บ้านเราเรียกผักกาดขาวแต่เวลาไปซื้อเขาอะพอพอประกาศรู้ก็ถึงจะรู้
อ่า
เป็นอย่างเงี้ย
เหนือนี่เขาต้องลุยเท่านั้นนะคือเขาจะ
แปลก ถ้าบอกผักกาดรู้เขาเขาจะรู้เลยว่าเป็นผักกาดขาวแต่เราก็พูดผักกาดขาวไง
เขาจะรู้นะ เหมาก็เหมาเป็นประกาศลุยนะ
เขาบอกเอาผักกาดลุยอย่างเงี้ย
เหรอ ยายามามามาถ่ายนี่ นี่นี่ นี่
อืม สุกี้หมอผี
นี่มันต้องปลุกเสกไง ตอนนี้จะจะเสกไงให้อามอิ่มก่อนเนี่ยเพราะถ้าอามไม่ไม่ไม่อิ่มพวกเรายังกินไม่ได้ ไม่ทันมัน ผมว่าสามกระทะเนี่ยไม่พออามอามมาพอไหม
เดี๋ยวดูก่อนครับ
เดี๋ยวดูก่อน
มันพูดเหมือนมันอิ่มนะแต่ไม่อิ่มนะ
<laughs>
วันนั้นกุ้งพี่นัทมันบอกผมว่ามันมันยังกินได้ต่อแต่มันแต่มันไม่อยากแกะ
อืมมัน
มีงั้นด้วยเหรอ
มันขี้เกียจ ขี้เกียจแกะ
ดูมา
แต่กินได้ไหม
กินได้
เป็นไงเป็นไงพี่นัทเป็นไง
เดี๋ยวเนาะ
ดูดูฮะนี่ เราผัดแห้งๆเลย
อืมเป็นแห้งไปเลย
นี่ เดือดแล้วนะฮะมันเดือดแล้ว
น้องอาร์มต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ย
โอ้ย พี่นัทบอกเลยว่าไม่พลอยอามแค่นี้เด็กๆ ดูนะทุกคนทุกคนดูนะจ๊ะ เราต้องใช้คาถาไล่ผีบทไหนเหรอ
สุกี้หมอผี
ได้ทุกบท ได้ทุกบท ได้ทุกบทเลย วุ้นเส้นแล้วใส่วุ้นเส้นแล้ว ดูว่ามันยังไม่หมดมัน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 มารอแล้วฮะมันมารอแล้วครับมันถือจานมารอแล้ว
ชอบกินหมูผีอะ ฮะ ชอบ
ไม่มันกินได้ทุกอย่างอาร์มเป็นคนกินง่ายพี่นะ แต่เป็นคนที่ไม่กินจุกจิก อย่างขนมเนี่ยพี่นะไออาร์มเชื่อไหมอาร์มไม่กินขนมขบเคี้ยวนะ พวกขนมตามห้างสรรพสินค้าซองละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอาร์มไม่กิน ไอติมก็ไม่กินไอติมแท่ง แต่ถ้าเป็นไอติมโบราณกิน
กินเป็นเรื่องเป็นราว เออ
ขนมแบบโบราณแบบกล้วยทอดกล้วยแขกพวกนั้นนะกินแต่ถ้าขนมแบบห้างอาร์มอาร์มเด็กที่ไม่กิน
อ่าฮะ เป็นคนโบราณปะเนี่ย
ฮะ
เป็นคนโบราณปะเนี่ย
มันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้พี่ ไม่ใช่คนโบราณ
อ๋อไม่ใช่คนโบราณ
คนใช้ไม่ได้
<laughs>
นี่ ภาวนาว่าอย่ามีไข่เสียนะ เพราะถ้ามีไข่เสียปั๊บ
งามเลยนะ
งามไส้ เปลือกไข่ก็กินดีนะเปลือกไข่ แต่แต่ผมไม่กินเฮียนะทำไหม
ไม่ผมเคยกินละ
อ๋อเคยกินแล้วนะ
ครับ
อ้าวกินเปลือกไข่ไหม ลองไหม
ข้อมันโตเร็วนะ
เปิดไข่
เอ้ยน้องอาร์มมันก็ว่ามันโตเร็วนะ เปลือกไข่เนี่ย
จริงเดี๋ยวพี่
จริง
ผมไม่ค่อยเชื่ออาร์มลองไหม
น้อง
ฮะ
ไม่ร้อน
เอ็งเอ็งย่ากินเอือ นี่เห็นไหมตอนนี้ผัดแห้งแล้ว
จะแห้งละ
นี่นี่
รอแป๊บ
อันนี้เลย นี่หอม ตอนนี้ยาย่ามองแล้วเมื่อไรกูจะได้แดง
โอ้โห กูจะได้ถึงคิวกู
เอาแล้วมีใบย่างด้วย ยาย่างวางงานแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เป็นไอ้นั่นเป็นสมุนไพร
อ่ะ คือน้ำจิ้มครับเรามีสามสูตรตัวนี้ เราไป ร้านสะดวกซื้อมาหยิบมาสามสูตรมันอยู่ที่ว่าใครชอบสูตรไหนยังไงครับ นะอยู่ที่คนเราชอบไม่เหมือนกันนะเฮียนะ
ชอบ หวานหรือชอบอะไร
อืมอันไอ้ไอ้ขวดไอ้เตี้ยน่ะแซ่บมากเลยเผ็ดแซ่บมากเลย ไอ้เฮียก็ทำเป็นนี่หว่า
อาหารพลาอาหารพลา
อาหารโบราณ
แหม่อาหารพลา
ปกติเนี่ยเขาใส่พวกตับด้วยนะ แต่ผมไม่ชอบ
แต่ผมไม่ชอบ
เหมือนกันเลย ผมชอบหมูสามชั้นเฮียเหมือนเหมือนในแดงผมก็ไม่ชอบ
อะไรนะ อืม
นะ
อืมจริง
เนื้อก็เนื้อติดมัน เนื้อแดงเดียวก็ไม่อร่อย
อืมชอบหมูไปเลย
อ้าวหมูสามชั้นน่ะ นิดนึง
พอแล้วนะ
อืมเฮียอีกนิดนึง
พอพอก่อนพอก่อน
พอไม่ได้
ดูทิศทางเขาก่อน
ไม่ต้องดูทิศทาง
เกรงใจน้องอาร์ม
เฮียเฮียเฮียบอกว่าพอก่อนอาร์มรีบเอาออกมาก่อนเลยไหม มาอาร์มมา นี่จานที่สองนะฮะ นี่คือจานที่สองครับมา
น้องอาร์มเอ้ย
เฮียเอาเอานิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อาร์มมา
เอาอาร์มก่อนเลย อาร์มจับ
ใกล้อาร์มใกล้ หมูก็มีนะหมูสามชั้นเราเอาเราหมูสามชั้น
อันนี้มันไม่ใช่ภาพภาพย้อนกลับนะ มันเป็นภาพใหม่
ภาพ เยี่ยมอ่ะ
โอ้ พอกันไหม
อีกจานเลยเพราะว่าผมจะได้
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะจริงเอาหมูก็ได้อะไรก็ได้
เอาผักเยอะก็ได้
อ่าพอ
นี่นี่นี่หมูหมูหมูเนี่ยหมูเนี่ย
พอก่อน พอก่อนครับ
ไม่ไม่ผมจะใส่จานใหม่ไงเฮีย
โอ้ยพอแล้วนะ พอขอบคุณครับ
ผมจะใส่จานใหม่ เอาไอ้หมูสองชิ้น
ฮัลโหลอาม
เฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรมามา ไม่ไม่
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไม่ไม่ ไม่เฮียชอบกินหมูสามชั้นเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่
ไม่เฮียเลยเนี่ยเฮียเฮียเนี่ย เอาจริงไหมอาร์มเฮียก็ชอบหมูสามชั้นอาร์มอาร์มนิดหนึ่งมา
อามาอีกหน่อยไหม
โอ้ยมันไม่ต้องกลัวอาร์มไม่ปฏิเสธ
อาม ทำให้เขาว่าทำไมวะ
ไอ้ย่าเอาเอาเอาจานมาใส่ไว้เองเลยเดี๋ยวจะได้ต้มอีกอีกอันหนึ่งไง
โอ้ย เนี่ยช่วยดีไหม
ต้มน้ำไว้ไว้ไว้รอไงพี่นะ นี่
ตัวเองไม่เอานั่นน่ะ
นี่เนี่ยมีไงพี่ผมได้แล้ว ต้มน้ำไว้รอ
น้องอาร์มมันเหมือนภาพรีเพย์เลยว่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นชามใหม่แล้วเนี่ย
พี่นัท เล่นกันไหวอาร์มอีกไหม
อามจริงดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวพี่ได้รู้เดี๋ยวพี่จะรู้ว้ายจ้างค่าแรงมาวันละสามร้อยถ้ากินอยู่กับเราเราชิบหายผมบอกไว้
เอาไปกินในนี่ว่ะกินบุฟเฟ่ต์ กินบุฟเฟ่ต์ กินแบบ
มันกินนาทีสุดท้ายเลยอาร์มอ่ะ
มาเคี้ยวข้างนอกเลยว่ะ
แค่เนี้ยนะ
<laughs> เอามาหมดเวลามาเคี้ยวข้างนอกอะ
กินเก่งมากพี่นะอาร์มเนี่ยคือคือไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริง นี่ เดี๋ยวนี้เอาเอานี้เติมเลยทั้งหมด
พอแล้วจ้า อันนี้มันบอกว่ามีมีเติมอะไรคนอื่นก็
อามลองฮือพอได้ไงว่าคุณยังไม่รู้รู้สึกอะไรเลยอาม
ถามถามคุณสักคำมาอามบอก
อามบอกฮือ แต่อิ่มมารายการถ้าถ้าถ้ากินคนเดียวมันอายเป็นเหมือนกันบอก
อันนี้หม้อที่สาม
ฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยหม้อที่สาม
ครับ มาที่สามแล้วครับ
ครับแต่ดูช้างอาร์มนะ
อันเนี้ยหม้อที่สาม
แต่อามมันเหมือนแบบภาพรีเพย์อะ แต่จริงๆแล้วอะชามที่สอง
อันเนี้ยคือหม้อที่สาม
อีนัทตกใจแล้ว
หมดไปแล้วสองหม้ออันนี้หม้อที่สามนะครับ
อาม โอ้ยอมแพ้ว่ะ กินงี้ขี้แตกเลยนะ
เราต้มนี่ไว้ก่อนพี่นะนะ
มันต้องให้เดือดหน่อยก่อนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันสุกพร้อมกันพี่
มันจะได้หวานเนี่ยใครกินเนี่ยต้องพอแล้วล่ะผมไม่เอาแล้วล่ะ
อืม
อิ่มมาก
อยู่ด้วยกันมันต้องกินด้วยกันพี่
ครับผม
ไม่เอาไม่เห็นบ่นเลยพี่พี่อย่าบ่นดิ อาไม่บ่นเลย
เลี้ยงงี้เลี้ยงงี้ไม่กล้ามาเลยนะถ้าเลี้ยงแบบเนี้ย <laughs> เลี้ยงงี้ผม
จ๋า ยังอีกคลิปหนึ่งมีอะไร หนูจะเอาอะไร
อืม
เอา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 อีกเปล่า กินอยู่อ่ะ
แม่ <laughs> เหลือไง
กันเหรอ
โอเคนะฮะว่าสุกี้สูตรหมอผีก็ทำยังไงเขาก็ไปซื้อน้ำจิ้มตาม ร้านสะดวกซื้อนะฮะ สุกี้อร่อยมากอร่อยใส่ที่ปาก
อร่อยอร่อย
รู้เรื่องเลย
ใส่ใจลงไป
โอเคยัง